สุขกับเราชาว เอ็น ที เล่าข่าวทุกวันศุกร์กับ Friday NT News by จันจิราประทุมมา มาแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว เอ็น ที ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday NT News กับดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะคะเจอเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เช่นเคยค่ะเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนแห่งความรักอยู่ค่ะถึงแม้ว่าวาเลนไทน์จะผ่านมาแล้วก็ตามแต่เราก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักอยู่ใช่ไหมคะน้องคอนเน็กค่ะเขาฝากเชิญชวนเพื่อนๆชาว เอ็น ที มาร่วมกิจกรรมส่งความรักดีๆรับของรางวัลกันจ้าเพียงแค่บอกข้อความบอกรัก เอ็น ที ค่ะส่งข้อความหรือแชร์ข้อความบอกรัก เอ็น ที พร้อมส่งกำลังใจดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆตามสไตล์ เอ็น ที Love Message ข้อความไหนซึ้งโดนใจลุ้นรับของรางวัลไปได้เลยของรางวัลเรียกได้ว่าอยากได้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องติดรถยนต์มูลค่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทจำนวนสองรางวัลค่ะและก็ยังมีบัตรของขวัญ Lotus Gift Card มูลค่าสามร้อยบาทอีกจำนวนยี่สิบรางวัลเลยทีเดียวรวมของรางวัลทั้งสิ้นจำนวนยี่สิบสองรางวัลจัดกันจุกๆหนักๆกันไปเลยค่ะทุกคนก็ถ้าได้มีโอกาสได้สิทธิ์รับรางวัลก็จะได้คนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงสิบแปดกุมภาพันธ์ศกนี้สิ้นสุดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของคืนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะกติกาและวิธีการร่วมสนุกบอกรักกันง่ายๆเลยนะคะแค่คุณเป็นพนักงานและลูกจ้างแล้วก็เป็นสมาชิก Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family ค่ะแล้วก็ต้องแอดไลน์ at เอ็น ที Family ด้วยนะคะแล้วก็แคปหลักฐานการแอดไลน์ เอ็น ที Family มาโพสต์ลงในช่องคอมเมนต์พร้อมเขียนข้อความบอกรัก เอ็น ที สุดซึ้งเอาไปเลยเพื่อส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆพวกเราถูกใจกรรมการมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลค่ะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาทาง Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family นะคะสงวนสิทธิ์ร่วมกิจกรรมเฉพาะพนักงานและลูกจ้างชาว เอ็น ที เท่านั้นค่ะคำตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะก็ลองไปดูรายละเอียดกันได้นะคะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family ค่ะยังไม่ได้เข้ากลุ่มต้องเข้าไปเข้ากลุ่ม เอ็น ที Family จะได้รับข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในนี้ได้นะคะต่อกันด้วยขอแนะนำ List Menu ค่ะฟีเจอร์เด็ดจาก ไลน์ at เอ็น ที Family นะคะที่มีเรื่องราวและกิจกรรมดีๆที่เพื่อนๆชาว เอ็น ที ห้ามพลาดเชียวละค่ะมากกว่า ไลน์ at เอ็น ที Family แล้วยังมีฟีเจอร์สุดปังให้ทุกคนมาคลิกดูกันด้วยนั่นก็คือ List Menu ค่ะที่คุณสามารถ Connect กับองค์กรได้ง่ายๆสะดวกรวดเร็วรอบรู้เพียงปลายนิ้วสัมผัสมาดูกันว่า List Menu ที่ว่านี้มีอะไรให้พวกเราชาว เอ็น ที ติดตามกันบ้างก็อย่างเช่น พี อาร์ News ค่ะไม่พลาดข่าวสารของ เอ็น ที Mega Project ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือ ซี อี โอ Focus รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายเรียกว่าใครทำอะไรที่ไหน มารับรู้พร้อมกันได้ที่เมนูนี้ หรือจะเป็นโครงการร่วมใจจากองค์กรหรือ Early Retire ที่พี่ๆชาว เอ็น ที มีความประสงค์ก็สามารถติดตามข่าวสารโครงการได้ที่นี่เช่นกัน หรือจะเป็นน้อง Connect ค่ะ มาพร้อมกับท่าทางสุดน่ารักสดใสเท่ๆ คูลๆ สามารถดาวน์โหลดนำไปใช้งานได้ตามความต้องการและความเหมาะสมได้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นแบรนด์ เอ็น ที ค่ะ รอบรู้เรื่อง branding เพราะเรามีคู่มือการใช้งานแบบถูกต้องตาม ซี ไอ หรือ Corporate Identity นะคะ ไม่ผิดพลาดแน่นอนค่ะ หรือจะเป็น NT Podcast นะคะ ติดตามข่าวสารรอบรู้ เอ็น ที ฟังง่ายๆได้ความรู้และพัฒนาตนเองด้วยนะคะ และนอกจากนี้ฝากกันไว้ด้วยสำหรับรายการ เอ็น ที Cafe ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่อยู่ใน list เมนูเช่นกันนะคะ ที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับเรื่องราวของ เอช อาร์ และข่าวสารต่างๆในแวดวง เอช อาร์ ที่คุณอยากรู้ไว้ในที่เดียวเลยล่ะค่ะ พบกับข่าวสารล่าสุดจาก List Menu ในฟีเจอร์เด็ด ไลน์ at เอ็น ที Family แล้วอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยรายการวาไรตี้น้องใหม่ค่ะ เอ็น ที Cafe เริ่มต้นไปด้วย อี พี หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ในชื่อตอนนักกีฬาบริดจ์ทีมชาติกับ สอง ช่วงรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Proud to be เอ็น ที เพื่อนๆของพวกเราที่เสียสละคอยดูแลรักษาและปกป้องการลักลอบตัดสายเคเบิลของ เอ็น ที หรือจะเป็น เอ็น ที The Idol ค่ะ ร่วมพูดคุยกับพี่วันนา อมรเวชวลินจากฝ่ายกลยุทธ์การตลาดนะคะ ที่เขาคู่นี้เนี่ยเป็นนักกีฬาบริดจ์ทีมชาติของประเทศไทย ที่ไปคว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ด้วย เส้นทางการฝึกฝนกว่าจะได้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติและเขาจะต้องผ่านด่านอุปสรรคอะไรกันบ้าง ต้องไปติดตามรับชมกันได้ในรายการ เอ็น ที Cafe อี พี ที่หนึ่งค่ะ ติดตามรับชม เอ็น ที Cafe นะคะ ที่จะพร้อมเสิร์ฟเรื่องราวดีๆและความภาคภูมิใจของพวกเราชาว เอ็น ที ผลิตรายการโดยสายงานทรัพยากรบุคคลนะคะ ร่วมกับฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะ ติดตามรับชมรายการ เอ็น ที Cafe ได้ทุกวันศุกร์ที่สองและสี่ของเดือนนะคะ ทาง Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family ก็ได้นะจ๊ะ หรือทาง เอ็น ที Intranet หรือทาง ไลน์ at เอ็น ที Family ไปที่ Rich Menu และ YouTube Channel ค่ะ เขามีช่อง เอ็น ที Cafe แล้วด้วยฝากกันไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันได้ทุกวันศุกร์ที่สองและสี่ของทุกเดือนจ้า เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่นะคะ กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
อยากได้เน็ตบ้าน speed แรงๆยังอยากได้เน็ตบ้านราคาดีๆ
เอ็น ที จัดให้ครับ
คุ้มๆ
เอ็น ที จัดให้ครับ โปรนี้เลย เอ็น ที Super Plus Fiber เน็ตบ้านแรงสุดขีดคุ้มโดนใจ หนึ่งพันทับห้าร้อย เมกแค่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดให้เพิ่มสุดคุ้มเลือกได้ ฟรีซิมได้ทั้งเน็ตทั้งโทร กล่องดูทีวี คอนเทนต์ว้าว หรือเบอร์บ้านโทรฟรีทั่วไทย
เอ็น ที Super Plus Fiber แรงสุดคุ้มจริง สมัครเลยคลิก เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
มาสู่ช่วงที่สองกับ Friday เอ็น ที News นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันจันจิราประทุมา จากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะมาต่อกันด้วยข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากส่วนบริการจัดการองค์ความรู้หรือสถาบันวิชาการนะคะเขาฝากในเรื่องของ เค เอ็ม มาค่ะกับการจัดกิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการถ่ายทอดแบ่งปันและใช้ความรู้ในระบบ เอ็น ที เค เอ็ม โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเขามีกิจกรรม เอ็น ที เค เอ็ม for You Special February สองพันยี่สิบสี่ Love and Learn ค่ะเป็นการจัดกิจกรรมความรัก and ความรู้เพื่อพัฒนา เอ็น ที สนับสนุนให้เกิดบรรยากาศ Eager to Read and Learn โดยเชิญชวนเพื่อนๆชาว เอ็น ที เข้ามาใช้งานในระบบ เอ็น ที เค เอ็ม for You e-portfolio เดิมนะคะโดยเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นชื่อ เอ็น ที เค เอ็ม for You นั่นเอง โดยการถ่ายทอดแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ทั้งรูปแบบบทความหรือคลิปวิดีโอค่ะ รวมถึงการเข้ามาติดตามอ่านบทความดูคลิปวิดีโอเพื่อนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนางาน โดยแบ่งรางวัลเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรางวัลสำหรับ เอ็น ที Blogger นะคะ ที่เผยแพร่แบ่งปันความรู้บทความคลิปความรู้ที่มีผู้ติดตามอ่านในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ จะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema Gift Voucher จำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบค่ะ หรือจะเป็นรางวัลสำหรับ เค เอ็ม Knowledge Hunter ที่ทางสถาบันวิชาการเขามีการสุ่มเลือกสมาชิก ซึ่งเข้ามาติดตามอ่านบทความหรือรับชมคลิปความรู้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นแก้วมาร์ค เอ็น ที เค เอ็ม จำนวน สิบ ใบเลยทีเดียว กำหนดประกาศผลรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เอ็น ที เค เอ็ม for You Special February สองพันยี่สิบสี่ Love and Learn นะคะ ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทางเว็บไซต์ เอ็น ที เค เอ็ม ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ใครอยากที่จะแบ่งปันความรู้ หรืออยากที่จะได้รับองค์ความรู้จากเพื่อนๆพวกเราเป็นการส่งเสริมการถ่ายทอดแบ่งปันและใช้ความรู้ในระบบ เอ็น ที เค เอ็ม ก็ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ กับกิจกรรม เอ็น ที เค เอ็ม for You Special February สองพันยี่สิบสี่ Love and Learn ค่ะ แล้วก็ฝากไปด้วยนะคะว่า e-portfolio เดิมเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็น เอ็น ที เค เอ็ม for You แล้วจ้า เรียนรู้จากงานประสบการณ์แบ่งปันเรียนรู้ร่วมกันสร้างสรรค์ เอ็น ที นะคะ มาต่อกันด้วยขอความร่วมมือเพื่อนๆชาว เอ็น ที ค่ะ ร่วมตอบแบบสำรวจความต้องการชุดเอกลักษณ์ เพื่อทราบความต้องการในการสวมใส่ชุดเอกลักษณ์องค์กรของผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างโดยการสำรวจนี้นะคะจะเป็นเพียงการเก็บข้อมูลเพื่อทราบจำนวนความต้องการชุดเอกลักษณ์แต่ละแบบเบื้องต้นเท่านั้นเพื่อนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาดำเนินการมิใช่การสั่งซื้อสินค้าแต่อย่างใดและรูปภาพที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเป็นเพียงภาพประกอบมิใช่ชุดที่จะผลิตจำหน่ายจริงนะคะ รีบๆร่วมไปตอบแบบสำรวจกันนะคะเห็นว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วโดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทาง Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family หรือ Intranet ก็ได้ค่ะขอความร่วมมือด้วยนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับการร่วมตอบแบบสำรวจความต้องการชุดเอกลักษณ์ค่ะสำหรับชุดเอกลักษณ์ที่ว่านี้นะคะถ้าเป็นแบบเสื้อผู้ชายก็จะมีให้โหวตเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเหลืองแบบคอตั้งหรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวแบบคอปกและก็ยังมีเสื้อโปโลสีเหลืองด้วยนะคะส่วนแบบเสื้อผู้หญิงที่มีให้โหวตก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเหลืองแบบคอตั้งเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวแบบคอปกและก็ยังมีเสื้อสีเหลืองแขนสั้นแถบสีเทาและก็ชุดเดรสสีเหลืองและเสื้อโปโลสีเหลืองด้วยค่ะและในแบบสำรวจนะคะก็ยังมีอุปกรณ์แต่งกายไม่ว่าจะเป็นเนคไทผ้าพันคอเข็มกลัดและทางเลือกสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยล่ะค่ะก็รีบๆเข้าไปร่วมตอบแบบสำรวจกันได้นะคะย้ำว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วทาง Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family หรือ Intranet เลยจ้าต่อกันด้วยศูนย์มาตรฐานความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะหรือว่าสธนะคะขอฝากเชิญชวนเพื่อนๆชาว เอ็น ที และคนในครอบครัวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกปอดอักเสบและงูสวัดค่ะในราคาพิเศษเฉพาะชาว เอ็น ที และครอบครัวเท่านั้นนะคะก็จะมีให้บริการในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกา ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารสโมสรสำนักงานใหญ่ เอ็น ที ค่ะโดยขอให้แต่ละฝ่ายนะคะสำรวจรายชื่อผู้ที่ต้องการเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนนะคะและรวบรวมรายชื่อส่งมาที่ศูนย์มาตรฐานความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สธนะคะโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด สอง สี่ ค่ะต่อกันด้วยศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตสปทค่ะฝากมาเชิญชวนเพื่อนๆชาว เอ็น ที บอกรัก เอ็น ที ให้ได้คะแนน ไอ ที เอ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ไอ ที เอ ก็คือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะระดับคะแนน แปดสิบห้า ขึ้นไปที่เราอยากจะได้นะคะกติกาง่ายๆเพียงแค่ถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเองพร้อมเลือกวิธีบอกรัก เอ็น ที จากหัวข้อตัวชี้วัด ไอ ที เอ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หกตัวชี้วัดข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการใช้งบประมาณตัวชี้วัดข้อที่สองก็คือการใช้อำนาจสำหรับผู้บริหารตัวชี้วัดข้อที่สามการใช้ทรัพย์สินทางราชการตัวชี้วัดข้อที่สี่การแก้ไขปัญหาการทุจริตตัวชี้วัดข้อที่ห้าประสิทธิภาพการสื่อสารและตัวชี้วัดข้อที่หกก็คือการปรับปรุงระบบการทำงานค่ะคุณคิดว่าภาพถ่ายของคุณและวิธีบอกรักของคุณจะเข้ากับตัวชี้วัด ไอ ที เอ ข้อไหนก็ไปเลือกกันได้เลยนะคะพร้อมระบุข้อความวิธีการยกคะแนนระดับ ไอ ที เอ ในหัวข้อที่เพื่อนๆเลือกและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงโดยการนำเสนอวิธีบอกรักนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ช่วยคิดสร้างสรรค์วิธีการยกระดับคะแนน ไอ ที เอ ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่ได้ผลโหวตมากที่สุดจำนวน ยี่สิบ ท่านค่ะ รับไปเลยเสื้อยืดโปโล เอ็น ที ไอ ที เอ นะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กลุ่มปิด เอ็น ที Family หรือทาง Intranet ได้เลยจ้า พักเบรกกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
เอ็น ที เน็ตบ้านตัวตึง โปรดีๆ และเน็ตจุใจ ต้อง เอ็น ที Super Plus Fiber แรงสุด คุ้มจริง หนึ่งพันทับห้าร้อย เมก แค่เดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เน็ตแรงสุดขีด ราคาสุดคุ้ม ต้อง เอ็น ที Super Plus Fiber คลิกเลย เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งแปดแปดแปด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะกับ Friday NT News ยังคงอยู่กับดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั้นเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของทีมเป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่การที่จะมีทีมที่ดีต้องเริ่มยังไงนั้นวันนี้น้อง Connect ค่ะเขามีห้าเทคนิคการสร้างทีมให้ work มาฝากกันนะคะข้อแรกเลยโฟกัสเป้าหมายร่วมกันค่ะการทำงานเป็นทีมควรมีการมองเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจนเพราะหากทุกคนเห็นเป้าหมายตรงกันแล้วการทำงานก็จะได้ดำเนินไปในทิศทางเดียวกันค่ะข้อที่สองผลักดันจุดแข็งด้วยจุดเด่นเสริมความแข็งแกร่งของทีมด้วยการมองหาจุดเด่นของแต่ละคนค่ะแล้วดึงออกมาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดข้อที่สามสานสัมพันธ์คนในทีมการละลายพฤติกรรมของคนในทีมถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะจะทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้จักสนิทสนมกันมีความเข้าใจกันมากขึ้นและช่วยลดความเครียดระหว่างการทำงานลงได้ค่ะข้อที่สี่จริงใจต่อกันค่ะเมื่อทำงานบนเป้าหมายเดียวกันแล้วความเปิดใจในการทำงานแชร์ไอเดียอย่างตรงไปตรงมาพร้อมสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะมีผู้นำที่ดีและเป็นผู้ตามที่เหมาะสมการทำงานร่วมกันนั้นนะคะเราต้องสามารถเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามเพราะการเป็นผู้นำที่ดีคือกล้าที่จะเสนอไอเดียสำคัญสำคัญและการเป็นผู้ตามที่ดีคือการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าปัจจัยที่ผลักดันให้งานประสบความสำเร็จได้นั้นคือการทำงานเป็นทีมมีทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะดังนั้นอย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆไปประยุกต์ใช้ในการทำงานกันด้วยนะคะองค์กรของเราก็จะได้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะเรามาต่อกันด้วย Google Drive ค่ะกับห้าฟีเจอร์ลับที่ช่วยเสกงานให้ได้ประสิทธิภาพหากพูดถึง Google Drive นะคะหรือ ระบบการทำงานแบบออนไลน์ที่สามารถทำงานร่วมกับการทำงานอื่นๆอย่างเช่น Doc Slide Sheets มาพร้อมกับฟีเจอร์ลับค่ะเรียกว่าลับหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้มาเปิดเผยกันเรียบร้อยแล้วที่จะอำนวยความสะดวกต่อการทำงานได้อย่างสูงสุดนั่นก็คือ หนึ่ง คอมเมนต์สั่งงานหรือโน้ตเตือนความจำในขณะที่เราทำงานแล้วต้องการส่งต่องานนี้ไปยังเพื่อนอีกคนก็สามารถ mention โดยพิมพ์ชื่ออีเมลแล้วพิมพ์สิ่งที่ต้องการจะแจ้งข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกเตือนไปยังอีเมลในทันที สอง แปลงภาพเป็นตัวอักษรด้วย Google เอกสารค่ะหากเราต้องการพิมพ์ข้อความจากภาพในปริมาณเยอะๆเราก็สามารถใช้ตัวช่วยที่ว่านี้ผ่อนแรงได้ง่ายๆเพียงไปที่เมนูเครื่องมือเปิดด้วย Google เอกสารแล้วข้อมูลจากในภาพก็จะถูกแปลงออกมาเป็นข้อความได้อย่างง่ายดายสาม พิมพ์งานด้วยเสียงค่ะฟีเจอร์นี้นะคะจะคงถูกใจเหล่าเลขากันอย่างแน่นอนเพราะเวลาจดวาระประชุมเนี่ยเราก็จะมีตัวช่วยก็คือการพิมพ์งานด้วยเสียงนั่นเอง สี่ ค้นหาข้อมูลจาก Google ค่ะโดยไม่ต้องเปิดแท็บเพิ่มแค่คลิกขวาก็ค้นหาได้เลยและข้อห้านะคะแชร์การใช้งานได้พร้อมกันหลายคนผ่าน Workspace สามารถสร้างพื้นที่หรือไฟล์สำหรับการทำงานแล้วแชร์ให้เพื่อนได้ทันทีค่ะและนี่ก็คือ Google Drive กับ ห้า ฟีเจอร์ที่ไม่ลับอีกแล้วที่ช่วยเสกงานให้ได้มีประสิทธิภาพนะคะ ต่อกันด้วยสิทธิพิเศษสำหรับชาว เอ็น ที ค่ะโดยทางบขสนะคะเขามีการมอบส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมค่าธรรมเนียมให้กับเพื่อนๆชาว เอ็น ที ที่ใช้บริการรถบขสค่ะรับสิทธิ์ส่วนลดได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ กันยายนศกนี้เพียงแสดงบัตรประชาชนและก็ร่วมกับบัตรประจำตัวสังกัดหน่วยงานเพื่อขอรับสิทธิ์ก็สามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดได้เลยนะคะใครที่วางแผนจะเดินทางในช่วงสงกรานต์นี้ก็อย่าลืมนะคะไปใช้บริการรถบขสกันได้ขอมอบส่วนลดพิเศษให้กับพวกเราชาว เอ็น ที ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมค่าธรรมเนียมไปเลยจ้าและฝากกันไว้ด้วยละกันนะคะสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ต้องการอยากจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆผ่านรายการเสียงตามสายรับฟังสดๆหรือรับฟังแบบย้อนหลังกันได้แล้วนะคะรับฟังสดๆค่ะผ่านทาง เอ็น ที Stream นะคะโดยเข้าระบบทางอินทราเน็ตคลิกที่เมนูถ่ายทอดสดรับฟังเสียงตามสายนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการ พี อาร์ News ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาหรือจะเป็นรายการ เอช อาร์ Story นะคะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือจะเป็นรายการ Friday NT News นะคะอย่างวันนี้นั่นเองออกอากาศทุกวันศุกร์ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและรายการรอบรั้ว เอ็น ที ค่ะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกานั่นเองรับฟังแบบย้อนหลังก็เลือกรายการที่ชอบได้เลยนะคะผ่าน อินทราเน็ต คลิกที่เมนู เอ็น ที Streaming และไปที่รายการเสียงตามสายย้อนหลังนะคะหรือผ่านช่องทาง ไลน์ at เอ็น ที Family คลิกหน้าเมนู เอ็น ที Podcast ได้เลยค่ะก็อย่าลืมนะคะรับฟังอัปเดตเรื่องราวดีๆกับข่าวสารความรู้ต่างๆนะคะเพื่อพวกเราชาว เอ็น ที ด้วยกันค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Friday NT News นะคะกลับมาพบกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้กับดิฉันจันจิราประทุมมาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา ไม่เคยไกลห่างเธอไม่ว่าที่ไหน ไม่เคยปล่อยให้เธอรู้สึกเหงาใจ ทุกคำที่เคยบอกเธอไว้ เราจะทำและย้ำให้มั่นใจ ว่าเธอจะไม่มีวันเสียใจ ความรักจะไม่มีวันหายไป ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา โอ้โห สุดขอบฟ้าทะเลภูเขาหรือไกลยิ่งกว่า ในเวลาที่เธอต้องการฉันพร้อมเสมอ จะไปอยู่ข้างๆเธอ เอ็น ที ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเป็นสัญญาให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา